ช่วงแอดมินฟี่ครับผม
มึง คราวหลังก่อนมึงเอารูปขึ้นมึงปรึกษากูก่อนนะ
แล้วว่ามึงไม่ตรงเลยนะ
<laughs>
นี่
คราวหลังปรึกษาเพื่อนก่อนนะ
ก็ Thug Life ไง
<coughs> เอาเลยเหรอ
เอาเลยครับ
ก็อย่างนี้ฮะ ก็วันนี้เนี่ย ทางในฝั่งของไอทางชิคาโกบูกับชาร์ลอตต์ฮอร์เน็ตเนี่ยเพิ่ง แข่งกันไปนะฮะแล้วก็ในส่วนของแอดมินฟี่เองเนี่ยก็เป็น แฟนคลับของ LaMelo Ball อยู่แล้วนะฮะก็เลยไปทำการบ้านมา เกี่ยวกับ ตระกูล LaVar Ball นะฮะครอบครัวของ Ball Family เนี่ยแล้วก็วันนี้ก็เลยมีสกู๊ปสั้นๆนะฮะสักประมาณ 5-10 นาทีอยากจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะฮะก็เดี๋ยวเริ่มกันเลยนะครับเดี๋ยวรบกวนบิวดูแลเรื่องคลิปด้วยเนาะเดี๋ยวผมเริ่มเล่าเลยเนาะ นะฮะ topic ที่จะมาเล่าให้ฟังวันนี้เนี่ยหัวเรื่องมันคือ
อืม
LaVar Ball ฝีมือฝีปาก แล้วก็การสร้างครอบครัวเพื่อครอบครอง NBA ในยุคต่อไปนะฮะเดี๋ยวเราจะมาพูดถึง topic นี้กัน นะฮะก็อย่างที่ได้บอกเพื่อนๆไปเนาะว่า เกมเพิ่งจบไปนะฮะระหว่าง Hornets ทีมอันดับ 6 นะฮะแล้วก็ draft เบอร์ 3 ปี 2020 นะครับซึ่งก็คือ LaMelo Ball นั่นเองนะฮะแล้วก็พบกับทางเจ้าบ้านชิคาโกบูลนะครับซึ่งนำโดยเดมาเดโรซานนะครับแซคลาวีแล้วก็ Lonzo Ball ซึ่งเป็นพี่ชายของเขาเองนะฮะโดยผลการแข่งขันของศึกแห่งสายเลือดเนี่ยวันนี้สรุปว่าเป็นทางบูเนาะเอาชนะไปได้ 133-119 นะฮะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนได้มีโอกาสได้ดูเกมวันนี้เนี่ยจะเห็นว่ากล้องเนี่ยได้แพนไปที่พ่อของเขานะก็คือ LaVar Ball เนี่ยซึ่งเข้ามาชมเกมในข้างสนามด้วย นะฮะก็อยากจะให้เพื่อนๆมองในมุมของLaVar Ball อีกมุมมองหนึ่งแล้วกันวันนี้ที่อยากจะมาเล่าให้ฟังนะฮะก็ในมุมมองของสปอตไลท์ปัจจุบันที่ส่องไปที่ตัว LaVar Ball เนี่ย <coughs> เราก็อาจจะค่อนข้างจะมีเขาเรียกว่าอะไร negative thinking เกี่ยวกับเขานะฮะมองในเรื่องด้านลบนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการไปท้าคนนู้นท้าคนนี้มีเรื่องหรืออะไรก็ตามนะหรือว่าพูดง่ายๆคือเขาเรียกว่าหิวแสงนะฮะแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่อยากให้เพื่อนๆลองดูเนี่ยก็คือความสุดยอดของตัวลาวาเองในการสร้างครอบครัวนะฮะที่สุดยอดมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการบ่มเพาะลูกๆของเขาให้กลายเป็นผู้เล่นชั้นนำในลีกที่ ยากที่สุดก็คือลีก NBA ได้นะฮะซึ่งรู้สึกว่าพอตอนจบเกมวันนี้เนี่ยทาง LaVar Ball ก็ไม่ได้สัมภาษณ์อะไรมากเนาะแต่ว่าที่ผมมองเนี่ยเห็นชัดๆเลยว่าเขามีความ ภูมิใจ ในฐานะคุณเป็นพ่อนะฮะซึ่งได้เห็นลูกๆเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรเดินไปในเส้นทางที่ตัวเองรักแล้วก็ได้เดินมาไกลถึงจุดนี้ได้นะครับก็
อืม
ในฐานะที่ผมเป็นแฟน Hornets อ่ะยอมรับก็ได้วะแล้วก็แต่ยอมรับก็ได้ว่าเป็นแฟนตัวยงของทาง LaMelo Ball นะชอบดูเขาเล่นมากก็อยากจะมาเล่าเส้นทางให้เพื่อนๆฟังสั้นๆเนาะว่า ว่าตระกูลบอลเนี่ยไม่ว่าจะเป็น Lonzo หรือว่า lamelo เนี่ยเขาก้าวมาถึงจุดนี้ได้ยังไงนะครับก็เริ่มที่ Lonzo ก่อนเนาะตัว Lonzo จริงๆเนี่ยเขาเกิดปี 2017 นะฮะปัจจุบันเขาอายุประมาณ 24 ปีนะครับซึ่งตอนที่ Lonzo ถูก draft เข้ามาในลีกใหม่ๆเนี่ยทางสื่อก็ได้ไปสัมภาษณ์ทาง LaVar ว่าเขารู้สึกตัวตั้งแต่เมื่อไหร่ว่าลูกชายโซ่ของเขาเนี่ยจะกลายมาเป็นผู้เล่น NBA ได้นะฮะตัว LaVar Ball ก็ตอบตามสไตล์เขาอะเอาจริงๆนะผมก็มั่นใจตั้งแต่วันที่เขาคลอดออกมาจาก แม่เขานั่นแหละนี่แกก็โม้ไปตาม
อา
step ของแกนะครับแล้วก็ จริงๆแล้วเนี่ยพอไปค้นประวัติดูเพิ่มเติมเนี่ยต้องบอกว่าเราตระกูลบอลเนี่ยเขาเป็นครอบครัวนักกีฬา ทั้งครอบครัวเลยนะฮะทางคุณแม่ของทาง Lonzo Ball เนี่ยก็คือชื่อว่าทีน่าเนี่ยแล้วก็ตัว LaVar เองเนี่ยเคยเล่นบาสเกตบอลสมัยเรียนอยู่มหาลัยนะฮะที่แคลิฟอร์เนียสเตท นะครับก็ก่อนที่ทาง
อืม
LaVar Ball จริงๆแล้วแกจะมาเป็นpersonal trainer แล้วก็โค้ชให้กับลูกๆทั้ง3คนของแกเนี่ยจริงๆแกเคยเล่นอเมริกันฟุตบอล ในช่วงสั้นๆนะฮะแต่ว่าช่วงหลังก็ผันตัว มาดูแลลูกๆอย่างเต็มตัวนะครับส่วนคุณแม่ของเขาเนี่ยก็ในตอนนั้นเนี่ยก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรผู้อำนวยการด้านกีฬานะฮะในโรงเรียนมัธยมต้นในเมือง ชื่อว่ามอนแคลร์รัฐแคลิฟอร์เนียนะครับโดยที่ LaVar เนี่ยสิ่งที่เขาเรียกว่าอะไรสอนลูกๆเขาอยู่เสมอตั้งแต่เด็กเนี่ยคือเขาพยายามบอกว่าเนี่ยแม่แกก็เป็นครูสอนพละนะตัวใหญ่เนี่ยแล้วก็ ตัว LaVar เองเนี่ยก็เป็นฉันก็ตัวใหญ่นะครับแล้วพวกแกก็เกิดมาในเขาเรียกว่าอะไรรูปร่างที่ดีนะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดแกยังมีนามสกุลที่ชื่อว่าบอลติดตัวอีกพวกแกยังจะต้องการอะไรอีกนะฮะในการที่จะก้าวเป็นสุดยอดผู้เล่นนะฮะก็ ต้องเล่าให้ฟังว่าตอนสมัยที่ทางโซ่เนี่ย Lonzo แล้วก็ เลียนเจโร่ลูกคนกลางเนี่ยยังเด็กเนี่ย LaVar จะจับพวกเขาเนี่ยไปเล่นในทีมที่ทาง LaVar สร้างขึ้นมาเองนะฮะแล้วก็ ไปสู้กับเด็กที่อายุมากกว่าอยู่เสมอซึ่งจากข่าวเนี่ยก็บอกว่าทุกๆครั้งเนี่ยพวกเขาก็เอาชนะไปได้อย่างไม่ยากเย็นนะฮะซึ่งยิ่งทำให้ทาง
อืม
LaVar เนี่ยเขาเรียกว่าอะไรยิ่งเพิ่มความมั่นใจขึ้นไปอีกว่าเขาจะพาลูกๆไปถึงฝั่งฝันได้นะฮะแล้วก็
อืม
ถัดมาเนี่ยพอโตขึ้นมาหน่อยเนี่ย ทาง LaVar เนี่ยก็จับ Lonzo เนี่ยไปอยู่กับทีมที่ชื่อว่าชิโนฮิลนะฮะเป็นโรงเรียนมัธยมปลายซึ่งจริงๆเนี่ยไอทีมเนี่ยมันก็ไม่ได้ดังเรื่องกีฬาบาสเกตบอลเท่าไหร่นะครับก็ก่อนที่ Lonzo จะเข้ามาในทีมเนี่ยสถิติอยู่ที่ชนะ17แพ้11เนาะ17-11นะครับแล้วก็พอ Lonzo เข้ามาอยู่ในทีมในฤดูกาลถัดมาเนี่ย ทีมก็พัฒนาอย่างสูงเลยขึ้นมาเป็นชนะ24แพ้5นะครับแล้วก็ไม่แพ้ใครเลยในฤดูกาลปกติ
อืม
นะครับค่าเฉลี่ยการทำแต้มอยู่ที่14แต้มต่อเกมนะครับแล้วก็เปอร์เซ็นต์การชูตเนี่ยสูงถึงเกือบ 70% นะฮะซึ่งถือว่าเก่งมากๆแล้วก็พอในปี 2016 เนี่ยน้องคนกลางก็คือไอตัวเรียนเจโร่เนี่ยเข้ามาร่วมทีมสถิติกลายเป็นชนะ35แพ้0เลยนะครับแล้วก็2พี่น้องเนี่ยก็พาชิโนฮิลเนี่ยคว้าเขาเรียกว่า state championship ได้สำเร็จ นะครับพอโตขึ้นมาหน่อยเนี่ยไอโซ่เนี่ยก็ เข้าร่วมทีม UCLA อยู่ปีหนึ่งนะฮะก่อนถูก draft เข้ามาในอันดับ 2 โดยทีม lakers นะฮะปี 2017 สำเร็จนะครับ ก็ ตอนเข้ามาใน draft ใหม่ๆอ่ะแน่นอนว่าพอตัว Lonzo มันถูก draft เข้ามาในเขาเรียกว่าอะไรdraft เบอร์อันดับต้นๆเนี่ยแบรนด์รองเท้าแบรนด์กีฬาหลายๆแบรนด์เนี่ยต้องการจะเอาตัวโซ่ไปเป็นพรีเซนเตอร์นะครับแต่ว่าก็ต้องเขาเรียกว่าเหยียบเบรกแทบไม่ทันนะเพราะว่า
อืม
ทาง LaVar เนี่ยได้ออกมาบอกว่าเอ้ยถ้าพวกเองจะเอาลูกฉันไปเซ็นรองเท้าเนี่ยพวกเองต้องพ่วง ลูกอีก2คนของฉันไปด้วยพูดง่ายๆก็คือพวกเองต้องจ่ายมา 1,000 ล้านเหรียญนะแล้วแกจะได้ ลูกฉัน3คนไปเป็นพรีเซนเตอร์นะฮะซึ่งในตอนนั้นก็แน่นอนละไม่ว่าจะเป็น Nike Adidas ไม่มีใครที่จะยอมสู้ราคาอยู่แล้ว
อืมใครจะไปกล้า
ซึ่งเลยทำให้ ใช่ซึ่งเลยทำให้ในตอนหลังเนี่ย LaVar ก็ได้ตั้งแบรนด์ขึ้นมาเองชื่อว่า bigballerbrand เนาะเพื่อนๆน่าจะเคยได้ยินอยู่แล้วนะฮะซึ่งให้ลูกๆของเขาเนี่ยเป็นพรีเซนเตอร์เองนะฮะแล้วก็มีการจัดรู้สึกว่าจะมี Signature Shoes ให้ Lonzo ด้วยมั้งตอนนั้น นะครับแต่ว่าตอนหลังเนี่ยรู้สึกว่าจะไม่ได้ประสบความสำเร็จเท่าที่ควรเนาะเพราะว่ารู้สึกว่า สุดท้ายจะจบเพราะว่าเขามีปัญหากับหุ้นส่วนในเรื่องของผลประโยชน์โดนโกงหรืออะไรสักอย่าง นะครับทีนี้อันนี้ก็เป็นเรื่องราวสั้นๆของโซ่เนาะทีนี้ขอแตะอีกนิดนึงก็คือในเรื่องของ lamelo
แหมขอพูดหน่อย
เนี่ย <laughs> คุณพูดก่อน
<chuckles> ก็ ทอฟฟี่เนี่ยเขาไม่ได้ fake หรืออะไรนะครับคือเขาอะ ชอบตระกูลบอลนี่มาตั้งแต่ไอโซ่ก่อนจะเข้าลีกอีกประมาณปี 1415ผมเรียนกับมันที่มหาลัยมันก็เปิดคลิปเฮ้ยบิวมึงมาดูคลิปไอคนนี้หน่อยดิไอเด็กเนี่ยโหดเปล่าวะคลิป
เออ อืม
Lonzo ตอนอยู่ Chino Hills กับตอนอยู่
อืม
UCLA นั่นแหละครับ
อืม
ผมก็ดูฟี่ใครวะไม่เห็นได้เรื่องเลยมึงอะไรวะ
มีคำถามมากมาย
เออ อาแล้วตอนเขาแบบย้ายอันดับ2ไปอยู่ Lakers อะฟี่ก็แบบ เหมือนจะกลายเป็นแฟน Lakers ไปเว้ยช่วงนั้น
ช่วงหนึ่งแต่ปีนั้นแม่งห่วย
ใช่ไหมใช่ไหม <laughs>
<laughs>
นะฝากแค่จะบอกทุกท่านว่าทอฟฟี่เนี่ยเขาเชื่อมั่นเขา believe ในทั้งโซ่
เชื่อมั่นเชื่อมั่น
ทั้ง Melo เลยอะต่อเลยเอา Melo มา
โอเคเล่าต่อนะในส่วนของ lamelo เนี่ยคล้ายๆกันเลยก็คือถ้าใครไปดูเขาเรียกอะไรเป็นเทพ YouTube ตั้งแต่เด็กนะฮะก็คือถูกเด็กถูกสื่อเนี่ยแล้วก็หลายๆสำนักเนี่ยมีสปอตไลท์สาดส่องอยู่ตลอดเวลานะครับแล้วก็บวกกับ พ่อเขาก็จอมเป็นจอมอวยอยู่แล้วนะฮะซึ่งมาถึงจุดนี้ผมเชื่อว่าในตอนนั้นเนี่ยกองแช่งมันน่าจะเยอะกว่ากองเชียร์อยู่พอสมควรที่จะพยายามให้ทาง lamelo เนี่ยล้มเหลวนะครับก็เขาก็ตั้งคำถามว่าเอ้ย
อืม
lamelo มันจะไปได้ดีใน NBA หรือเปล่ามันจะติด NBA ได้หรือเปล่านะฮะในที่นี้อย่างที่บอกไปว่าขอไม่ใช้คำว่าดีเหมือนพี่มันเพราะว่าตอนนั้นพี่มันไม่ได้ดี <laughs> ตอนอยู่ lakers ปีแรกๆนะครับก็อยู่ในช่วงพัฒนาของเขาช่วงปีแรกๆนะครับแล้วก็
อืม
จนในที่สุดเนี่ยในปี 2020 ก็อย่างที่รู้กันเนาะ lamelo ก็ถูก draft ในอันดับที่3นะครับโดย Charlotte Hornets นะครับ แต่ว่า สุดท้ายแล้วรู้สึกว่าคนกลางเนี่ยอ๋อใช่คือก่อนที่จะถูก draft มันมีข่าวกระแสว่า lamelo จะทำได้ดีหรือเปล่าเพราะว่าคนแรกก็เหมือนจะไม่สุดแล้วคนกลางตอนนั้นก็มีข่าวที่ว่าไปก่อวีรกรรมไปขโมยของในร้านแบรนด์เนมใช่ไหม
อา
แล้วก็มีข่าวเสียๆนะครับก็เลยไม่มีใครกล้าที่จะ trade เอาตัวพี่ชายคนกลางเข้ามานะฮะแต่ว่าแน่นอนว่าทุกคนก็เห็นอยู่แล้วเนี่ยผมเอาตั้งเป็น background เนี่ยเห็นไหมก็เขาก็ไม่ทำให้ผิดหวังอยู่แล้วเนาะในปีแรกของลีกไม่ว่าจะเป็นการทำ
อืม
Triple Double ด้วยอายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์นะครับหรือว่าการคว้าตำแหน่ง Rookie of the Year ในปี 2021 แล้วก็พ่วงด้วยตำแหน่ง All Rookie Team ไปด้วย นะครับก็ในปัจจุบันเนี่ยตอนปีนี้เนี่ยฟอร์มก็กำลังฮอตเลยอยู่ที่
อืม
19.3 แต้ม 7 rebound แล้วก็ 8 assist นะฮะแล้วก็
โอ้โฮ
เร็วเกินไปไหมที่จะพูดว่ามีโอกาสสูงพอสมควรที่จะติด All Star
ต้องให้ว่ะ
เร็วเกินไปไหม
ไม่เร็วไม่เร็วเอาถ้าเลข
ก็ต้องให้หน่อยไหม ให้
ไม่เร็ว
นี่
โอกาส
ไม่เร็ว
ได้เลยเว้ย อืม
ใช่ไหมทีนี้เนี่ยก็เลยจะให้อยากให้เพื่อนๆได้ดูว่า มองเขาเรียกว่ามองอีกมุมหนึ่งแล้วกันสำหรับLaVar Ball นะว่าให้เขาอยากให้เพื่อนๆลองพยายามมองว่าในฐานะพ่อคนหนึ่งที่สามารถพาลูกตัวเองขึ้นมาถึงจุดนี้ได้เนี่ย ก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะถึงว่าLaVar Ball เนี่ยเขาเรียกว่าอะไรจะไม่ได้ดีเป็นคนดีในสายตาของแฟนบาสทั่วโลกเนาะแต่ในฐานะพ่อคนหนึ่งอะผมมองว่าเขาทำหน้าที่พ่อคนหนึ่งได้อย่างสมบูรณ์แบบเลยนะ
อืม
ถ้าเป็นภาษาฝรั่งเขาใช้คำว่าแบบมันก็ put food on the table อ่ะก็คือแบบเป็นคนหาเลี้ยงปากเลี้ยงท้องให้ครอบครัวประสบความสำเร็จได้
อืม
อะไรอย่างนี้นะฮะก็ประมาณนี้แล้วกันแต่ว่าเดี๋ยวก่อนจบเนี่ย
จริง
มีจดหมายมาอ่านให้ฟังคือ Lonzo เนี่ยตอนเขาเรียกอะไรวันพ่อของอเมริกาเนี่ยเขาสมัยเขาอายุ19เนี่ยเขาก็ได้เขียนถึง LaVar Ball ไว้อันนี้มาแปลให้เพื่อนๆฟังเนาะคือเขาก็บอกว่าเนี่ย
อืม
หลายคนเนี่ยถามตัวเขามากเลยว่าแบบ ตัวเขาเบื่อไหมกับการที่พ่อเนี่ยชอบมาอวยมากๆอวยเขาตั้งแต่เขาเข้าลีกใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยพวกเขาคิดว่าผมควรจะแสดงออกให้โลกรู้แบบที่พ่อทำมากกว่าที่ผมเก็บไว้กับตัวเองตลอดเวลาแต่เขาบอกว่าสิ่งหนึ่งที่คนไม่รู้คือทุกๆเรื่องที่พ่อพูดกับสื่อ มันคือสิ่งที่พ่อคอยสอนผมทุกๆวันอยู่แล้วแล้วในหลายๆอย่างตลอดหลายๆปีที่ผ่านมาก็ได้พิสูจน์แล้วว่ามันคือสิ่งที่ถูกต้อง นะฮะเรื่องน่าตลกที่สุดแม้แต่ในคืนวันที่ Lakers draft ผมเข้ามา
อืม
พ่อเป็นคนที่ดีใจที่สุดในบ้าน ตะโกนกระโดดโลดเต้นไปตลอดเวลาแล้วบอกกับทุกคนว่าฉันบอกพวกแกแล้วไงฉันบอกแล้วว่าสิ่งนี้มันจะต้องเกิดขึ้นแน่ๆนะฮะก็
อืม
Lonzo เขาบอกว่าคือคนนอกอาจจะไม่เห็นแต่ว่าความมั่นใจจากพ่อเขานี่แหละคือสิ่งที่เป็นหนึ่งในสิ่งที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะได้รับสืบทอดมาจากพ่อเขาโดยตรงนะฮะเขาก็วงเล็บไว้ว่าถึงแม้ว่าไอ้ lamelo เนี่ยมันจะได้เรื่องฝีปากพ่อไปมากกว่าเขาก็เถอะนะเพราะว่าจะสังเกตเนาะว่า Lonzo จะเงียบกว่าพอสมควรนะฮะแต่เขาก็ทิ้งท้ายว่าขอบคุณนะพ่อที่สอนให้ผมรู้จักบาสเกตบอล ขอบคุณที่สอนให้ผมเป็นลูกผู้ชาย และที่สำคัญที่สุด ขอบคุณที่ไม่เคยขอโทษทุกอย่างที่เป็นตัวพ่อเลยนะฮะภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า thank you for never apologizing for being you นะ นี่ก็เป็นอีกมุมมองหนึ่งนะที่อยากให้เพื่อนๆมองว่าแบบเขาเรียกว่าอะไรเหรียญมีสองด้านเสมอเนาะ
อืม
แล้วก็ผมก็เชื่อว่าหลายคนจะเป็นเหมือนผมเหมือนกันนะว่า ถึงเราจะหมั่นไส้ตัว LaVar Ball แบบว่าเขาขี้โม้เขาท้าอะไรจอแดนนู่นนี่นั่นไปเรื่อยเนี่ยแต่จริงๆเราก็แอบตามข่าวเขาอยู่เหมือนกันอยู่ตลอดก็ปฏิเสธไม่ได้เหมือนกันนะ ประมาณนี้ครับวันนี้ก็ สกู๊ปของแอดมินท็อฟฟี่ก็จบประมาณนี้เห็นไหมกูทิ้งดราม่าตอนท้ายด้วย
โอ้โฮสุดยอด สุดยอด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 ต้องขอชื่นชมครับ
ซึ้งไหม
สุดยอดสุดยอดผมแม่งเมื่อกี้น้ำตาเล็ดเลยตอน ที่แบบคุณอ่านจดหมายโซ่ถึง LaVar เนี่ย